สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหา ช่องมหาส่องพระบ้าน มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้นำเหรียญของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิจิตรนะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เพื่อนๆก็ถามว่าพ่อใหญ่มหามีแต่พระสมเด็จ เนื้อผงมีพระเหรียญคณาจารย์หรือเปล่า พ่อใหญ่มหาก็ย้ำอยู่เสมอนะครับ มีเหรียญเกจิคณาจารย์ใน30 กว่าเหรียญนะครับ สมเด็จก็60 กว่าองค์รวมไม่ถึง100 องค์หรอกครับ ที่สะสมอยู่ พระเหรียญของพ่อใหญ่มหานี่ก็เป็นพระแบบบ้านๆนะไม่โด่งดังไม่เด่นดังในหนังสือพิมพ์หรือโลกโซเชียลหรอกครับ นำมาลงก็เป็นเหรียญที่ตัวเองศึกษาวิเคราะห์แยกแยะ จนเชื่อได้ว่าเป็นพระแท้แน่นอนเป็นพระเหรียญยังได้นำมา ลงใน ช่องมหาส่องพระบ้านนะดังที่เพื่อนๆ ได้ติดตามเห็นนี่แหละครับ ดังนั้นพ่อใหญ่มหาได้กล่าวมาเยอะหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับพระเหรียญนะ พ่อใหญ่มหานี่ก็มีองค์ความรู้พอสมควรผ่านมาเยอะประสบการณ์มาแยะเห็นมามาก นะครับจึงได้ สรุป ประมวล เป็นความเห็นของ องค์วิชาการแท้ๆว่าพระแท้ที่ควรจะเป็น นะครับ เราไม่ต้องไปดูหน้าคนที่ถือพระ เรามาดูหน้าพระว่าพระแท้ก็แท้ที่องค์พระ ไม่ได้แท้ที่คนถือนะเพื่อนๆอย่างองค์นี้หลวงพ่อเงินนะครับแต่ว่าออกวัดห้วยเขนนะเพื่อนๆองค์นี้นะ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดห้วยเขน องค์นี้นะครับ พ่อใหญ่มหาก็มีนะ นี่องค์นี้ เพื่อนอาจจะไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนคือองค์นี้นะ แท้แน่นอนนะครับ ดังนั้น อวตารที่มากวนพ่อใหญ่มหา บอกว่าดูหน้าพระก็เก๊ คือพระที่ผ่านการใช้คุณเอาตรรกะไหนมาพูดพระที่ผ่านการใช้มาถูกเนื้อถูกผิวถูกลมถูกแดด เนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงเนี่ย เนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงเนี่ย พระไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีหรือ60 ปีเนี่ย เนื้อเขาก็จะ แตกสนิมก็จะกินเนื้อก็จะหลุดบางส่วนเนี่ย เนื้อ มวลสารที่เป็นทองแดงเขาก็เป็นมวลสารอย่างหนึ่งเป็นโลหะ อย่างหนึ่ง นะสนิมกัดสนิมก่อนสนิมกิน เป็นไปได้เหงื่อเรามันเค็มผิวหนังเรามันเค็ม ดังนั้นก็ทำให้เนื้อพระหน้าพระสึกหรอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมุม เหมือนไม่แตกต่างกับเนื้อพระสมเด็จหรอกครับที่ผ่านการใช้มาเนี่ยก็จะสึกหรอเป็นหลุมเป็นบ่อไปบ้างนะครับเราต้องเข้าใจเราต้องเห็นเราต้องรู้ นะไม่ใช่ว่า ดูหน้าพระแล้วเจ๊อันเนี้ยคือคนดูคือคุณมึงที่ดูนั่นแหละเจ๊ ความรู้แค่หางอึ่งความรู้ไม่มี นะพูดให้ดูดีเข้าไว้นะ ดังนั้นเวลาไปเจอพระคนอื่นเขาเนี่ยอย่าเพิ่งไปสวดพระชาวบ้านเขา นะ เรา ต้อง รู้ว่า คนที่เขานำมาลงเนี่ยเขามีพื้นเพเขามีวุฒิภาวะเป็นยังไง ทุกคน มีองค์ความรู้ที่ไม่เหมือนกันดังนั้นการนำเสนอก็แตกต่างกัน นะครับ เราไม่ต้องไปพูดโดยที่เขาเจ้าของพระ เขาไม่ได้ถามหรือเขาไม่ได้ขอความอนุเคราะห์ เราก็อย่าไป เปิดกึ๋งความรู้แค่หางอึ่งให้เรา ที่เรามีเนี่ยไปให้คนอื่นเขาเห็น นะครับอันนี้ด้วยความเคารพ นะครับ คือถ้าจะพูดเนี่ยพ่อใหญ่มหาไม่เคยนะไม่เคยดูพระของคนอื่นว่าเจ๊หรือไม่เจ๊จริงหรือไม่จริง เราดูปั๊บเรารู้อยู่แก่ใจ นะ เรารู้อยู่แก่ใจถ้าหากว่าคนที่เป็นเจ้าของพระนะ เขาถาม โอเคเขาถามแสดงว่าเขาเปิดใจแล้วก็บอกความเป็นจริงว่าพระเหรียญที่เขามีนะพระจริง เหรียญที่เขามีอ่ะควรจะเป็นยังไง แล้วก็บอกจุดที่ควรจะมีให้เขา เขารู้เองเขาคิดเองได้เขาโตแล้วเจ้าของพระ ถ้าเขามีอย่างที่เราพูดเขาก็จะรู้แก่ใจเออเนี่ยใช่ ถ้าเขาไม่มีอย่างที่เราพูดเขารู้ว่าอันนี้ไม่ใช่ แล้วเขาก็จะถามต่อมาเองว่าต้องควรจะยังไงเราถึงจะตอบ เราถึงจะพูดนี่คือลักษณะของบัณฑิตนะ จำไว้นะครับนี่คือ หลวงพ่อเงินวัดออกวัดน้อยเขนนะแต่ถ้าหลวงพ่อเงินนี่เพื่อนๆหลวงพ่อเงินนี่เอาแม่เหล็กมาดูก็ดูติดนะเพื่อนๆนี่ไม่งามหรอกครับ ออกจากเบ้าหลอมนี่เห็นไหมครับรอยปาดนี่เห็นไหมรอยตัด เรียกว่าก้านปลาทูเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยที่เป็นก้านออกมาหลวงพ่อเงินที่เป็นก้านขยงออกมาเนี่ยก็ตัดออกตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยพระแท้ก็ยังไม่งามเลยครับไม่งามเด่น ไม่งามสะดุ้งตาเหมือน <laughs> พระที่เขาประดิษฐ์ประดอยมานะเพื่อนเห็นไหมครับ ตะขอขอบข้าง หูยาวประบานมตั้งเต้าข้อศอกหักมุม คิ้วดกตาโตจมูกบานริมฝีปากหนาเนี่ยเห็นไหม ซอกคอของหลวงพ่อก็ไม่เรียบตึงนะ ขยุกขยิกขแยกขยนอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เส้นริ้วจีวรมุดจมหายในเขาเรียกว่าลูกอวบจีวรนะ จมหายเข้าไปในสังฆาติเห็นไหมเพื่อนๆอย่างเงี้ย พระมหาจึงมีพระแบบบ้านๆอย่างเงี้ย มีองค์เดียวมีมาเยอะแล้วครับพระมหามีแต่ละองค์เนี่ย นะครับเพราะ ไม่ได้ขายพระนะถ้าคนเขาขายพระปล่อยพระเช่าเนี่ยเขาต้องมีเป็นไม่โอ้มีเยอะมีเยอะ <laughs> เหมือนเพื่อนๆไปเจอสมเด็จเป็นถาดอย่างเงี้ย จริงไม่จริงพระมหาไม่รู้นะเราต้องคิด นะสมเด็จเป็นถาด สมเด็จเป็นหีบอย่างเงี้ย สมเด็จเป็นกองอย่างเงี้ยแล้วเนื้อหามวลสารก็แบบสีเดียวกันโทนเดียวกันทุกอย่างมันเหมือนกันอย่างเงี้ยวางอยู่เป็นกระดานตรงหน้าเขาอย่างเงี้ยอันนั้นคือท่านมีหน้าที่ขายพระปล่อยพระอันนั้นไม่ว่ากัน นะครับ ขอให้เป็นอาชีพสุจริตอาชีพสร้างเนื้อสร้างตัวได้ นะครับ อยู่ที่เรานะครับเราผู้บริโภคเราต้องแยกแยะเราต้องวิเคราะห์นะจริงไม่จริงแท้ไม่แท้นะมีเราต้องดูนะครับ แล้วพระจริงในกองนั้นก็มีนะเพื่อนๆถ้าคนโบราณรุ่นพ่อใหญ่มหาคงรู้ดีนะครับ มีในหนังสือเล่ามานะครับสมัยนั้นน่ะ ท่าพระจันทร์น่ะยังมี ไม่10 กว่าปีที่ผ่านมานี่นะครับ มีลุงเขาเอาพระมาวางขายกับพื้นที่ ข้างกำแพงวัดมหาธาตุแถวท่าพระจันทร์น่ะ เหมาไปทั้งกองนั่นแหละครับ เหมาไปไม่กี่ร้อยบาทนะครับ700 หรือ 800 บาทเหมาไปทั้งกองนั้นน่ะ ก็มีพระใหม่เต็มหมดเลยนะเพื่อนๆก็มีพระใหม่พระเกจิอาจารย์พระคือพระสร้างใหม่นะรวมๆกันนะเป็นกองนั่นน่ะ ในหนังสือก็บอกว่าไม่ถึงพันนะ700-800แล้วคุณลุงก็กลับบ้านไป ท่านก็ได้มานะ ลุงคนนี้ก็ มาส่องพระไปส่องพระมาไปเจอบางคนผม <laughs> สมเด็จบางคนผมนะครับไปขายได้3 ล้านบาทลงหนังสือกันนั้นมีมาในเรื่องเล่านะ พวกที่ชอบพระพวกที่ไม่ใช่เป็นเซียนพระแต่ว่าชอบสะสมพระ ไปนั่งคุยสภากาแฟนั่งส่องพระกันก็เล่าเรื่องนี้สืบต่อกันมานะ หลายปีแล้วนะครับหลายปีนะครับเกือบ20 ปีแล้วเรื่องนี้นานแล้วนะครับนานแล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วนะ เหมาพระกองนั้นไม่ถึงพันนะ เหมาไปส่องไปส่องมาก็ไปเจอสมเด็จบางขุนพรหมเข้าก็ไม่สวยหรอกครับบางขุนพรหมนั่นก็ รู้สึกว่าจะเป็นกุเก่าไม่ใช่กุใหม่นะไม่ใช่กุปี 2500 นะเป็นกุเก่าก่อนที่ท่านจอมพลประภาสจะมาเปิดกุใหม่ นะ องค์นั้นไปขายได้3 ล้านนะ เป็นเรื่องเล่ามานี่แหละพระบ้านๆนะเพื่อนๆแล้วก็ อันนี้เขาก็เรียกนะเขาเรียกว่าพิมพ์จอบใหญ่นะแต่พระยมหา ไม่เรียกว่าพิมพ์จอบใหญ่นะเรียกว่าพิมพ์จอบเล็ก <laughs> นะพระยมหาเรียกพิมพ์จอบเล็กเนี่ย พระยมหาก็มีองค์นี้หนึ่งองค์พิมพ์จอบใหญ่นะ เนี่ยพระยมหาเรียกพิมพ์จอบใหญ่คือจอบนี้นะ เนี่ย รุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินบางคลานนี่ องค์นี้แหละที่พระยมหาเรียกว่าพิมพ์จอบใหญ่นะ บางท่านเรียกว่าจัมโบ้นะ รุ่นจอบจัมโบ้เนี่ย อันนี้ถึงเรียกว่าจอบใหญ่อันนี้ต้องจอบเล็กต้องถูกนะเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้จอบใหญ่อันนี้จอบเล็กแต่ว่าพวกขายพระเขาบอกว่านี่คือจอบใหญ่ อันนี้จากไหนไม่รู้เขาว่าอย่างนั้นนะครับ พระยมหานี่สะเทือนใจนะนี่คือคนพื้นที่คนพื้นบ้านคนท้องถิ่นนะ องค์เนี้ยสร้างทันหลวงพ่อปลุกเสกเอาแม่เหล็กมาดูดติดนะองค์เนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆแต่ไอ้พวกเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนนนี่บอกว่า ไม่เช่าหาไม่เล่นหาไม่นิยมเขาว่าอย่างนั้นนะ สะเทือนใจมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ ทั้งที่องค์เนี่ยสร้างในสมัยหลวงพ่อเลยนะ ดังนั้นพ่อใหญ่มหาจึงบอกว่าพระแท้ไม่จำเป็นต้องขายได้ ไอ้ที่เขาว่าเป็นอย่างนั้นนะเซียนนิยมอย่างนั้นพิมพ์อย่างนี้นิยมเพราะเราเอาสินค้า เอาเงินนะไปจับขายจึงบอกอย่างนั้นแต่พ่อใหญ่มหานี่ไม่คิดอย่างนั้นเราเชื่อเราศรัทธาถูกต้องไหมครับเพื่อนๆองค์นี้พ่อใหญ่มหาเคยทำคลิปเดี่ยวลงใน YouTube ลงในช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละ FC ที่อยู่ต่างแดนยุโรป ท่านอ่านเจอแล้วท่านก็คอมเมนต์มาว่านี่แหละคือของแท้พ่อท่านให้ไปท่านไปได้สามีชาวต่างชาติแล้วก็ทำร้านอาหารที่ยุโรปนะ แล้วท่านก็มีเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยแขวนที่คอเลย ท่านบอกว่าท่านใส่กรอบทอง แล้วก็ แขวนเวลาทำร้านอาหารกับลูกน้องในร้านท่านโชว์ออกนอกเสื้อเลยฝรั่งเห็นถามไถ่กันนี่คืออะไรเลยนะ แล้วท่านก็ร่ำรวยนะแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยเหรียญเนี้ย เห็นไหมท่านบอกว่าเหมือนของพ่อใหญ่มหาที่ลงนี่เลยขอบคุณพ่อใหญ่มหามาที่เอาลงนี้มาให้เห็นได้ศึกษาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พ่อให้มาก็ไม่ได้รู้เรื่องก็ใส่คออย่างเดียวไปต่างประเทศอ่ะท่านเล่าอย่างนั้นนะ เนี่ยองค์เนี้ย เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆอย่างนั้นพระแท้ไม่จำเป็นต้องขายได้หรอกครับไม่จำเป็นต้องขายได้เรามีแล้วก็ อบอุ่น อันนี้ก็คือเนี่ยใหม่ๆนะเนี่ยใหม่ๆ เนี่ยเกือบ10 กว่าปีที่แล้วเหรียญนี้ออกมานะเพื่อนๆนี่ จนเป็นที่กล่าวขานจนปัจจุบันเนี่ย <laughs> ก็สลดใจแล้วก็ทราบข่าวดีนะครับ ชายชุดดำก็ไปอาละวาดพระ ไปอาละวาดญาติโยมในวัด <laughs> วัดของหลวงพ่อนะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าสงบหรือยังนะครับ เมื่อสิ้นหลวงพ่อไปแล้วก็ประโยชน์นะประโยชน์ผลประโยชน์ เงินทองเข้ามาก็ ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างมีเหตุมีผลนะ ใครทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นแหละเพื่อนๆนะเอาเป็นว่านี่คือเหรียญใหม่ๆแล้วนะออกมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะ10 กว่าปีถ้าพ่อใหญ่มหาจำไม่ผิดก็คือปี 35นะ นี่นะ ใหม่ๆเนี่ย10 กว่าปี มานี้นะครับเหรียญนี้นะครับ ปี55นะไม่ใช่ขอโทษไม่ใช่ปี 35ปี55นะ ปี55 10 กว่าปีที่ผ่านมานี่แหละเพื่อนๆเนี่ย องค์นี้นะครับนี่เหรียญเนี้ย เกจิอาจารย์วัด ท่านเป็นคนสร้างนะก่อนที่เรื่องราว ก่อนที่จะเปลี่ยนเจ้าวาดวัด ของหลวงพ่อนะแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวกันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ขนาดเจ้าวาดยังอยู่วัดไม่ได้นะ ชายชุดดำน่ากลัวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับใครทำอย่างนั้น ยังไงไว้ก็ได้อย่างนั้นแหละครับ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะครับ ก็ผลประโยชน์นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับทุกอย่างก็ยุติได้คนไทยด้วยกันพูดคุยกันนะครับหลวงพ่อท่านสร้างไว้แล้วก็ สืบต่อกลับมานะเพื่อนๆนี่ พระยมหาจึงนำมาให้เราได้เห็นได้ชมกันนะครับพระแบบบ้านๆ โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ